ใหม่ ปุ้มปุ้ย หอยลายซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเผ็ดต้องลอง
อยู่นี่ทั้งคืนเลยเหรอ ไม่ขยับไปไหนเลยเหรอ
อืม
แบบ ไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย หรือไปซื้อนมบ้างปะ
มึงนี่เงียบได้แค่ตอนนอนจริงๆนะ
ด่ากูอีกแล้ว
ลุกไปหาอะไรกินได้แล้ว
หูฝาดปะคำเนี่ย พี่โยธาชวนกินข้าว
ลุกได้แล้ว
ไปไปไป เดี๋ยวเสื้อนี้กูซักแล้วเดี๋ยวเอาไปคืนนะ
อยากทำอะไรก็ทำ
เอ้ารอด้วยดิ
รับอะไรดีครับ
ของผมเอาโจ๊กหมูทุกอย่างครับของผมพิเศษนะ
ครับ
มึงไง
เอาเหมือนมึง
พิเศษใช่ปะ
อืม
หมายถึงกูอะ พิเศษปะ
อืม
โจ๊กหมูพิเศษ2พิเศษมากด้วยตัวนี้
ร้อนวะ ร้อนจังวะ พริก โยธา
อืม
กูเพิ่งนึกคำถามได้อีกข้อ
ลองถามมาก่อน ตอบไม่ตอบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เวลามึงอยู่มอ มึงดูเข้าสังคมไม่เก่ง ไม่ค่อยคุยกับใครด้วยแล้วงี้เวลาอยู่บาร์ เวลามึงอยากสานสัมพันธ์กับใครนี่มึงทำไงอะ
อยากรู้ไปทำไม
ก็แค่ อยากรู้จักด้านอื่นๆมึงเพิ่มก็แค่นั้นเองแต่ถ้ามึงไม่สะดวกตอบก็ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีครับ ตรงนี้ว่างนั่งได้นะ
ฮะ
มาใครครับ มีแฟนยัง
มากับ แฟนนะครับ แต่ว่า อยากได้เบอร์คุณนะ
ไปเลิกกับแฟนก่อน แล้วผมจะให้เบอร์คุณ
ผมโกหกอ่ะจริงๆแล้วผมไม่มีแฟนหรอก ทำอะไรอะ ไม่ได้จะขอเบอร์จริงๆสักหน่อย
ก็อยากให้
โห มึงให้เบอร์กูงี้ step ต่อไปมึงก็เทกูแล้วดิ
ทำไม
ก็ไอ้ไฟบอกว่า พอมึงทำให้เขาเลิกกันได้ มึงก็จะ ยอมให้เบอร์เขาเสร็จแล้วก็เท
เบอร์ที่กูให้มึงอ่ะ กูไม่เคยให้พวกนั้น
หมายความว่าไงอะ
กูจะตัดความสัมพันธ์ กูจะโง่ให้เบอร์ตัวเองไปทำไม
โห นี่มึงหลอกเขา แล้วมึงยังให้เบอร์ปลอมเขาอีกเหรอเนี่ย โคตรร้ายเลยอะ
ก็กูไม่ได้อยากคุย
แล้ว ให้เบอร์กูไหม
ทำไมเข้าใจอะไรยากจัง ก็กูอยากคุยอ่ะ
แล้ว นี่ กูโทรได้จริงๆใช่ปะ
มีอะไรสำคัญก็โทรมา
แล้วถ้าไม่สำคัญนะ โทรได้ปะ
ไม่สำคัญก็กลับไปคุยที่ห้อง
อืม ตามนั้นอะ มองอะไร กินไปดิ ปีเราเดี๋ยวเปลี่ยนไปใส่เสื้อช็อปเทอม2แล้วนะรู้เปล่า อีกหน่อยไม่ต้องมาให้ครูผูกเนคไทให้แล้ว
ทำไม
ก็ใส่เสื้อช็อปแล้วไง ไม่ต้องแต่งตัวถูกระเบียบแล้ว
กูไม่ชอบใส่ช็อป
อืม มึงบ้าปะเนี่ย มีแต่คนอยากใส่เสื้อช็อป เพราะว่ามันเท่
กูใส่อะไรก็เท่
จ้า
เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉัน
จริงไหม
โอ๊ย
ได้รู้จัก
มึงเล่นอะไรเนี่ยโยธา
รักมันคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป
ตั้งใจเรียนนะบีเกิล
นี่ แกสองคนเป็นอะไรอะ
ตอนแรกก็ไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้ล่ะ
เอวเคล็ด
มันเคล็ดยังไง
อย่างนี้ ทุกครั้งที่ผมแตะใคร เขาจะเคล็ดไปด้วย
เฮ้ย เป็นบ้าหรือไงใครแตะกันแล้วจะเอวจะเคล็ดไปด้วยวะ
เก่งมากพี่กันน้อยของแม่
น้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่อ บีเกิล
ผมรักหมา บีเกิล บีเกิล
เฮ้ยเฮ้ย
บีเกิล เฮ้ยบีเกิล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 มันลื่นบีเกิล
ไม่เข้าไปดูใกล้ๆอะ อยู่ตรงนี้จะเห็นอะไร
กูไม่ได้มายืนดู กูแค่มารอโชว์กลุ่มถัดไปอ่ะ
โอเคกูเข้าใจผิดเองอะโทษทีพี่ชาย
เชิญน้องๆกลุ่มต่อไปขึ้นทำการแสดงได้เลยค่ะ
เพื่อนให้มาเรียกเสียงกรีดครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้วะ
อะไรของมันวะ เห็นมันบอกว่าเพื่อนให้มาพูดเปิดเลขเสียงกรี๊ดอะ กูก็คิดว่าจะมีอะไรมากกว่านี้สิ
ไอโยธาขึ้นมาแป๊บเดียวนะ คนกรีดดังกว่าไอหูพยายามเป็นหมาแบ๊วอีก
ไอ้ดีดีไอ้ดีดี
หมาเบลหมาเบล
โดนหมากัดนะ
ฉีดยาแล้ว
โยธานี่มันโยธาจริง
กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วน้องๆทุกคนเก่งมากขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมพิเศษ ซึ่งจัดทำปีนี้เป็นปีแรกนั่นก็คือการจับบัดดี้นั่นเองค่ะ พี่ขอให้น้องทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ และสุดท้ายเหลือแค่ภาพโยธานะที่ยังไม่ส่งชื่อตัวแทนประกวดดาวเดือนที่ขอภายในพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้แยกย้ายกันได้เลยค่ะ
มีใครเห็นโยธาบ้างปะ
หาคนอื่นแทนเถอะโยธาไม่ยอมหรอก วันนั้นก็ไปคุยแล้วไม่ใช่หรอ
มึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะ เจอกัน
นี่
ว่าแล้วว่าต้องมาอยู่ที่นี่
มีอะไร
ภาคโยธาเขาตามหามึงให้วุ่นอะ
รู้แล้ว ก็เลยมาอยู่ที่นี่ไง
ทำไมอ่ะ เป็นตัวแทนให้ภาคไม่ได้หรอ ยังไงเขาก็ต้องมาดูต่อแล้วก็เลือกตัวแทนคณะอยู่ดี
แล้วมึงรู้ได้ไง ว่าเขาจะไม่เลือกกูเป็นตัวแทนคณะ
โหโยธา คนหล่อของมึงมีตั้งเยอะแยะ อีกอย่าง คอนเซ็ปต์ Perfect 10 ปีเนี้ย มึงไม่น่ามีครบนะ เพราะว่า มึงขาดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อชาวโลกไง
ไม่เอาอยู่ดี เพราะกูไม่ชอบความวุ่นวาย
มึงหลอกด่ากูปะเนี่ย
หลอกด่าเลย
มึงเคยบอกเองไม่ใช่หรอว่ากูเป็นตัววุ่นวายของวินวานี่แปลว่ามึงไม่ชอบกูดิ
ยกเว้นมึง
เฮ้ยดูในนี้ก่อนเผื่อโยธาอยู่ในนี้
เฮ้ย อะไร โยธา ทำไร อะไรเนี่ย
ไม่มีหรอกมึงออกเหอะที่ห้องน้ำชาย
ทำอะไร
เหมือนบีเกิลจริงด้วย
เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รักเป็น เธอคนเดียวที่เข้ามาและทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักนั้นคืออะไร
มีคนบอกว่ามึงหิ้วเด็กขึ้นห้องสเปคมึงเลยนี่
อีนิวหุบปาก